คุณจานแอนสายชุมแพจ้า คุณคิมสวัสดีครับคุณคาชิกสวัสดีครับซาคิกนะครับ ซาคิชาน แล้วก็ขอบคุณครับสหายสำหรับหัวใจโอ้ยน่ารักจุงเว้ย ดวงแรกของวันนี้ สวัสดีครับ คุณขายส่งด้วยเด้อ ขายส่งแต่งร้านนะครับสวัสดีสวัสดีลุงนุจ้าลุงนุไทยพ้วนไทยพ้วนสวัสดีเจ้า คุณสมเกียรติครับสวัสดี ขอบพระคุณครับสหายสำหรับกุหลาบไปหำหมอน้องคุณน้อย สวัสดีครับสวัสดี คุณจินนี่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับหลายท่านด้วย คุณแอนดานด้วยนะครับสวัสดีคุณอูด้วยอูอินนะครับ เรื่องของฉันจ้าเรื่องของฉันจ้าสวัสดี คุณวารินสวัสดีคุณสุดา คาดาดา